เมื่อการทำงานในออฟฟิศจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปตลอดกาลนี่คือวันสุดท้ายในการทำงานของแป้ง แต่ดูเหมือนว่าออฟฟิศนี้จะมีสิ่งผิดปกติเต็มไปหมด ทางเดียวที่เราจะรอดคือรีบหาสิ่งผิดปกติ และจับผิดมันให้ได้มากที่สุด ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย เอ้า แล้วคนในออฟฟิศหายไปไหนหมดแล้วอะ นี่ก็บอกแล้วไงว่าให้ปลุกก่อนอุ้ยรีบ shutdown เครื่องคอมเลย ตอนนี้นี่น่าจะประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ยมืดชะมัด งั้นเดี๋ยวเราไปบอกหัวหน้ากันดีกว่า ได้ข่าวว่าพนักงานคนอื่นๆ เดี๋ยวเขาส่งใบลาออกกันหมดแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการทำงานของฉันซะด้วย ไปบอกหัวหน้าหน่อยก็น่าจะดีละมั้ง โอ้โห ไม่มีคนอยู่จริงๆนะเนี่ย สวัสดีครับหัวหน้า อ๋อว่าไงงานที่ฉันสั่งเสร็จหรือยังอะฮะเร็วหน่อยนะลูกค้าขอพรุ่งนี้เช้าเลยนะจริงๆก็เกือบจะเสร็จแล้วล่ะครับ แต่ว่า save ไฟล์ไว้ในเครื่องคอม ถ้าหัวหน้าอยากได้งานแล้วก็ไปทำต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เรายื่นใบลาออกเรียบร้อยแล้วเอ้ยอย่าพูดเรื่องไร้สาระนะ เอาเป็นว่าขอบคุณหัวหน้าที่คอยดูแลผมมาโดยตลอดนะครับ ขอจุ๊บเหม่งหนึ่งที สี่ทีเลยก็ได้อะ <laughs> ลาออกแล้วพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ได้สบาย ว้าว เอ๊ะ เอ๊ะ มีอะไรเขียนอยู่ในเครื่องคอมด้วย สวัสดีแม็ก รหัสผ่านจะซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ต้องกังวล ถ้าเกิดว่านายไม่พบหมายเลข เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นอีกจนกว่านายจะกรอกรหัสนี้เสร็จ และพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ขอให้โชคดีกฎการเอาชีวิตรอดในออฟฟิศนี้ ถ้าเกิดว่าเจอสิ่งผิดปกติ ให้เราเดินกลับหลังมาทันที และให้หาหมายเลข แล้วหาอุปกรณ์บางอย่างเพื่อนำกลับมาที่ห้องนี้ หรือถ้าไม่เจอให้เราเดินต่อไป นี่คือทางไปออฟฟิศ โอ้ my god มันจะเจออะไรแปลกๆไหมอุ้ยตรงนี้มีกล้องวงจรปิด ฉันยังไม่ได้จับอะไรในออฟฟิศละเอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ดีๆไฟก็เปิดแล้วเนี่ย ตรงนี้มีห้อง private room ด้วยแฮะ ไปดูก่อนว่าหัวหน้ายังอยู่ไหม โอ้ย หัวหน้ายังทำงานอยู่ หัวหน้าครับ หัวหน้าทำอะไรอะ่ะ นี่ฉันก็ทำงานอยู่ยังไงล่ะ แล้วนั่นเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ย รีบเดินกลับไปก่อน เฮ้ย แต่ก่อนจะเดินกลับ มันจะต้องมีรหัสผ่านอะไรบางอย่างให้เราหาใช่ไหม รหัสผ่าน รหัสผ่าน กด F เพื่อซูมบรึง โอเค เอกสารเต็มไปหมดเลย หรือว่ารหัสผ่านมันจะอยู่แถวๆนี้ ปึ๊บ go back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  ให้เราเดินกลับไปเลยให้เร็วทันที ถ้าเราไม่เจอก็คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ไว้เดี๋ยวเราค่อยหาทีหลังแล้วกัน โอ้โห ตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดแล้วรีบเดินกลับไปดีกว่า โอเค ถ้ามีพลุมาแบบนี้หมายความว่าเราผ่านแล้วใช่ไหมห้องแรกนี่ก็เจอเอกสารแบบกระจายเต็มไปหมดเลย หัวหน้ายังอยู่ในห้องไหมครับเนี่ย เปิดประตูเหมือนเดิมเลยสินะ ฉันก็ยังทำงานอยู่แล้วแกทำอะไรอยู่ฮะทำไมไม่ไปทำงาน โอ้ยช่วงนี้เนี่ยลูกค้าสั่งงานเยอะมากๆเลยนะ ฝั่งนี้รูปภาพนะคะจะเป็นรูปภาพน้ำหมึก เป็นรูปภาพวนๆแล้วก็รูปแตกๆนะ ฝั่งนี้ก็คงไม่มีอะไร เป็นแผนการประชุมงานครั้งหน้า เราลองเดินต่อไปเรื่อยๆดูแล้วกันนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันมีอะไรแปลกๆฉันก็คงต้องย้อนกลับไปที่ทางเดิม โอเค รอบนี้เป็นไงเยี่ยม ไม่มีอะไร รอบนี้ดูเหมือนว่า โอ้โหบริษัทเรานี่ตะไคร่น้ำขึ้นแล้วนะเนี่ยหัวหน้าครับ หัวหน้าทำเอ้ย หัวหน้า เดี๋ยวนี้ขี้เกียจเกินไปปะเนี่ย ฉันน่ะขี้เกียจเข้าห้องน้ำมากเลยก็เลยย้ายส้วมมาไว้ตรงนี้มันได้เหรอ เดี๋ยวนะและ อย่าลืมกดน้ำด้วย เฮ้ย เลข9โอ้พอดีว่าฉี่ฉันให้หวยนะเลข9โอเคโอเค9สีเหลือง9สีเหลือง9สีเหลือง เฮ้ยได้รหัสผ่านมาแล้วทุกคนสุดยอด ยิปปี้ เข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ใส่เลข9ลงไปโอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออฟฟิศวนลูปอีกครั้งยังไม่ได้จำเลยอะตรงนี้มีต้นไม้ มีกล่องปฐมพยาบาลแล้วก็ที่ดับเพลิงนะคะ ฝั่งนี้คอมพิวเตอร์ก็เปิดอยู่เครื่องเดียว แล้วก็มีพวกถ้วยกาแฟต่างๆโอเค นอกนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วละมั้ง หัวหน้าวันนี้ เฮ้ย ท้วมขึ้นปะเนี่ย หัวหน้าอ้วนขึ้นหรือเปล่า บ้าไม่ได้อ้วนขึ้นเลยอันนี้มันเป็นแค่เสื้อสูทมันใหญ่ขึ้นเฮ้ยผมว่าหัวหน้าดู อวบขึ้นนะตรงบริเวณพุงน้อยๆอ่ะน่าจะคิดไปเองก็ได้นะทุกคนแต่คิดว่าหัวหน้ามันดูแบบไหล่ใหญ่ขึ้นไปหน่อยถ้วยทำกาแฟ มีเศษเล็กน้อยไม่มีอะไรนะรอบนี้ไปกันต่อเลย ไป ถูกต้อง รอบนี้บนโต๊ะทำงานไม่มีใครมาทำงานเหมือนเดิมแฮะ เฮ้ย หัวหน้าหายไปไหนอะ ว้าย ว่าไง เห็นหน้าฉันเป็นเห็นผีหรือไงก็ใช่นะสิหัวหน้า ถ้าเราเจอสิ่งผิดปกติเราต้องหาด้วยนะคะว่ามันมีตัวเลขอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีอะไรเอ้ยเฮ้ยอันนี้เก็บได้ หัวหน้าเอาอะไรมาที่ทำงานเนี่ยก็แค่ซองบุหรี่นะ <laughs> ครั้งนี้อุปกรณ์ทั้งหมดเหมือนเดิมส่วนมากเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงในห้องของหัวหน้านะ หลังจากที่เห็นหัวหน้าเนี่ยยิ้มเหมือนปีศาจตอนนี้ดูสีหน้าของเขาดูใสซื่อบริสุทธิ์มากๆรอบนี้แป้งว่าไม่น่ามีเฮ้ย นี่ไม่ใช่แล้ว นี่ทำงานจนตายเฮ้ย เลข8คือสีขาวโอเคเลยได้รหัสผ่านมาเพิ่มอีกแล้วค่ะทุกคนเอาล่ะเท่ากับว่าเราเหลืออีกแค่อันเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนนั่นก็คือสีเขียว เฮ้ยบอสเรียกตัวเหรอ บอสเรียกตัว สวัสดีครับบอส เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ แกทำงานได้ดีนะแต่ว่า ฉันว่ามันต้องมีการปรับทัศนะ เฮ้ยหัวหน้า อุ้ย
ฉันมีเวลานิดหน่อยให้แกทำงานให้เสร็จ
ทำงานอะไรอะหัวหน้าโอ้โห เหมือนตกนรกทั้งเป็นนี่สินะที่เขาบอกว่าทำงาน เหมือนแบบว่าตกนรกอะเอ้ยฉันต้องเก็บกระดาษฉันต้องเก็บกระดาษ เก็บทำไมอะเก็บกระดาษไปทำอะไร เก็บกระดาษ แล้วจากนั้นอ๋อเอาไปย่อยเอกสารนี่ทำงานในชีวิตจริงยังต้องมาทำงานในนรกอีกเหรอโอเคย่อยเอกสารย่อยเอกสารอันนี้ย่อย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 ยังมีอีก
เอกสารทั้งหมดนั้นต้องได้ทำลายทิ้งในทันที
เข้าใจแล้วล่ะนะอุ้ยแล้วทำไมมันเยอะกว่าเดิมอ่ะ โอเคตรงนั้นอีกตรงนี้ตรงนั้นแล้วเก็บหลายๆเอ้ยเฮ้ยเอกสารขยับได้ด้วยโอ้โหในนรกมันมีลมเนาะในนรกมันมีลมลมพัดลมเพ ไป ใส่เหลืออีกกี่อันเนี่ยเหลืออีก2อันสุดท้าย2อันสุดท้ายก็20 วิ เร็วหน่อยเร็วหน่อยอุ้ยเท้าก็ร้อนเท้าก็เอ้ยตรงนี้ก็มีเหรอ สวยแล้วไงหัวหน้านี่เล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกัน ไม่ อันสุดท้ายอันสุดท้าย7 6 5 4 3 2 1
โอ้โอ
กับโอ้ยทางออกมาพอดี
ครั้งนี้แกรอดไปได้นะครั้งหน้าเจอกันใหม่
ไม่เจอแล้วเฮ้ยมีถ้วยกาแฟด้วย ลาก่อนหัวหน้า คนทำงานดีเด่นอย่างฉันเนี่ยไม่มีทางแพ้เด็ดขาดว้าย ว้าย อะไรกันกลับมาในห้องอีกแล้วเมื่อกี้เหมือนความฝันเลยแต่เป็นความจริง เราต้องรีบหารหัสโอ้ โอ้ อะไรอะหัวหน้า
ฉันกลัวลืมน่ะ
พอดีว่าช่วงนี้ลืมบ่อยแล้วก็ติดพจน์อีกเต็มตัวเลยนะ ไม่ได้นะหัวหน้าโอ้โหดึงออกลำบากไปเนี่ยแล้วมีใครเขียนอะไรบ้างเนี่ยโอ้
วันนี้เราส่งการประชุมนะแล้วก็เมียบอกให้ซื้อกับข้าวด้วยผัดไทยก็ต้องอย่าลืมห้องน้ำก็ต้องห้ามลืมขัดโอ้ยยุ่งจริงๆเลย
ดูเหมือนว่าจะมีของต่างๆนะคะที่มันแบบหลุดธีมออกมาด้วยนะซึ่งของที่เราเก็บมาได้เนี่ยมันจะมาอยู่ข้างๆตรงนี้ทุกคนนี่เลยเป็นการสะสมของนั่นเองนะทุกคน ว้าย หัวหน้า
นั่นสัตว์เลี้ยงของฉันเอง
ใช่เหรอ มันใช่เหรอหัวหน้า มันกินคนไหมครับ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยมีเป็ดด้วย กาบ มีหัวไดโนเสาร์ด้วย
โอ้
ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆมันจะเกิดอะไรขึ้น แทนทันทัน ขอโทษ ฉันอยากให้ทุกคนดูงานของฉันจริงๆว่างานของฉันเยอะขนาดไหน โอเคอย่าคิดอะไรมากเลยถ้ามีไดโนเสาร์ให้เรารีบ กลับ ในทันที โอเคยอดเยี่ยม เย้ ผ่านมาได้แล้วจ้า รอบนี้หวังว่าหัวหน้า หายไปไหน ล่ะ
When Max arrived at his boss's office, he noticed.
เฮ้ ย บอสหายไปไหนอะเราไม่รู้ว่าบอสหายไปไหนเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสีเขียวคือเลข6เฮ้ยรหัสผ่านมันเปลี่ยนเหรอสีเขียวคือเลข6อันสุดท้ายไง อันสุดท้าย
When Max came to a set of two open doors, he entered the
ให้ตายเถอะ หลังจากที่ เราเดินกลับมาดูเหมือนว่าจะมี2ประตู เหมือนกับว่าประตูทางซ้ายมีคนเคยเข้าไปแล้วไม่มีทางกลับออกมาอีกเลยฉันอยากรู้อะ ประตูทางซ้ายเหรอ อยากรู้อะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย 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 โอ้มันเป็นประตูเดิม โอ้มันเป็นประตูเดิม อ้าว โอเคงั้นฉันจะไปทางขวานะ หวังว่าทางขวานี้จะสามารถกลับไปได้ รหัสผ่านคือ968เรียบร้อยเขาบอกว่าแอเรียถูกเปิดแล้วครับผม เฮ้ยเปิดจริง ในห้องนี้เหมือนเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ใหญ่เลยแฮะ มีประตูที่ถูกปิดล็อกอยู่ ฝั่งนี้เข้าไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ มีเหมือนกับเป็นห้องทดลองอยู่แถวๆนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยหัวหน้า หัวหน้า อะไร มีอะไรแปลกๆแน่นอนเลยประตูลิฟต์มันปิดประตู รีบไปบอกหัวหน้าก่อนรีบไปบอกหัวหน้าก่อนว้าย
โอ้ยอันนั้นแกเป็นใครอะฮะจับมันจับมันจับมัน
จับใคร อุ้ย ไม่ปกติแน่ๆกลับไปที่เดิมครับ เฮ้ยโอ้ย รอบนี้ต้องหารหัสผ่านอีก4ตัวถึงจะเข้าโซนพิเศษได้ งั้นฉันจะลองหาดู โอ้ นั่นอะไรอะ เฮ้ย หัวหน้า
ว่าไง ช่วงนี้ฉันรู้สึกร้อนๆนิดหน่อย
ร้อนจนขนาดว่าเป็นอควาเรียมเลยเหรอ มีปลาฉลามอยู่แหวกว่ายด้วย
ไม่ต้องห่วงเจ้านะฉันอะใส่ชุดนักประดาน้ำแล้วนายไม่ต้องไปห่วงเลยและปลาฉลามนั่นก็เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนะ
เหมือนไดโนเสาร์สินะ เราต้องหารหัสผ่านก่อนนะแถวนี้น่าจะมีรหัสผ่านเพิ่มเอ๊ะเดี๋ยว สีฟ้าคือเลข2โอเคใส่แล้ว หัวหน้าครับ อ้าวเลิกชิลในน้ำแล้วเหรอ
พอดีมันเปียกอะกว่าจะเป่าผมแห้งก็ใช้เวลาแทบแย่
เฮ้ยเฮ้ย นั่นอะไรอะ เฮ้ยมีงู เอ๊ะ ไม่แบบไม่ใช่งู มันเหมือนเป็นปรสิตมากกว่า กลับไปดูที่หัวหน้าครับ เฮ้ย You are replaceable คุณเปลี่ยนได้ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือ หัวหน้า เฮ้ย มันมีคำอะไรออกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยทุกคน อันนี้ก็ไม่ปกติ แต่เราเห็นรหัสผ่านแล้ว สีเหลืองคือเลข3ในห้องกล้องวงจรปิด ฉันอยากเข้าไปดูในเครื่องสแกนตรงนี้จริงๆเลยอะว่าไอ้ปรสิตพวกนั้นเนี่ยมันมาจากไหน แล้วใครเป็นคนเอามันเข้ามา ฉันว่าทุกอย่างในห้องนี้เนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว มันไฟไหม้นี่ โอ้โห เฮ้ย รถดับเพลิงมา อันแค่นี้นะ อันแค่นี้ มันช่วยได้ใช่ไหมเพื่อน ฉันว่าฉันเองดีกว่า ฉันดับยังไง ฉันดับยังไง ฉันดับไม่ได้ หัวหน้า หัวหน้า
ว่าไง งานกำลังเร่งนะ
หนีก่อนเถอะ หัวหน้า
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงฉัน ฉันทำงานได้เสร็จ
หัวหน้าไปคนเดียวเถอะนะ ฉันไปละ โอ้ เกือบหายใจไม่ออกตายแน่เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเราจะทำการแรนดอมสีเขียว โอเค ถ้าเรายังไม่เจอเหตุการณ์เราไม่สามารถแรนดอมสีได้นะทุกคน รอบนี้ดูเหมือนหัวหน้าตั้งใจทำงานผิดปกตินะเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาทำร้ายหัวหน้าแล้ว ฝั่งนี้ เอ้ย แฟลชไดรฟ์เหรอ เฮ้ย ก่อนหน้านั้นไม่มีแฟลชไดรฟ์นี่ สังเกตง่ายๆนะทุกคน แป้งว่า อันเนี้ยช่องระบายอากาศตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆ คือมันดูแบบเป็นจุดสังเกตมาก ตรงนี้มีจุดที่เป็นห้องน้ำด้วยแฮะ เราสามารถเข้าจุดห้องน้ำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย รีบผ่าตัดสมองมันออกมา ใช่ ทำอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยว คนใส่สูทผูกไทชุดสีดำ นี่ไม่ใช่หัวหน้าเราอย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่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 ฉันไม่มีวันอยู่ที่นี่เด็ดขาด หัวหน้าอาจจะเป็นหุ่นยนต์ แล้วเราล่ะ เฮ้ย อุ้ย โอเค ขาดแค่ เดี๋ยวนะ
หัวหน้าเรียกตัวอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ หัวหน้า ไม่เอาแล้วนะรอบนี้อ่ะ
โอ้ แกได้เจอความลับของฉันสินะ
ไม่ได้ เอาล่ะตอนนี้ เราต้องทำอะไร เราทำการ เลี้ยงเอกสารพวกแฟ้มที่มันตกลงมาในนรก เอาเก็บเข้าไปเอาเก็บเอ้ยไม่ใช่อ๋อต้องทำตามสีด้วยสีแดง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 อยู่นี่สีแดงอยู่นี่ ป๊อโอเคต่อไปสีขาวโอ้ยแล้วสีขาวอยู่อย่างไกลเลยสีขาวอยู่ไกลมาก เอกสารเอามันนี่ไม่ใช่สีขาวเหรอสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองอยู่ที่นี้สีเหลืองอยู่นี่ป๊อ เหลืองครบ3เหลืองครบ3หาเหลืองอีกนี่มีเหลืองเหลืองเหลือง4เหลือง4โอ้ยเหลือเวลา40วินาที อย่าเล่นตุกติกเป็นอันขาดเร็วเร็วเร็วนะไอ้สีขาวอะสีขาวสีขาวทางนี้ทางนี้ ฮ่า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 รอยยิ้มที่หายไปเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มาละ bye bye อุ้ยโกรธมากเลยดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ยกว่าจะรอดจากหัวหน้ามาได้แทบแย่เชียวนี่มันเป็นแค่การreport ครั้งที่2นะทุกคนแป้งไม่รู้ว่าจะมีครั้งที่3หรือครั้งที่4อีกไหมอะ แต่ตอนนี้คือเราต้องรีบหารหัสสีเขียวเราอยากไปห้องทดลองแล้ว ตอนนี้หัวหน้ายังอยู่ที่ทำงานเหมือนเดิมห้องทดลองไม่มีใครทำอะไรเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหัวหน้าหวาดกลัวอะไรอะ หัวหน้าไป twerk เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
รหัสผ่านคือเลข4
นี่เปิดประตูเปิดประตูฉันต้องรีบหนีไปแล้วมันอยู่ในห้องน้ำหญิงฉันว่ามันอยู่ในห้องน้ำหญิง
เฮ้ย ไอ้นักวิทยาศาสตร์นั่นมันจะทำร้ายหัวหน้าอีกแล้วอะ สีเขียวคือเลข4ฮึบ ร่างโคลนยังอยู่ร่างจริงอยู่ในห้องน้ำถ้าว่าตอนนี้เราเปิดรหัสผ่านทุกอย่างได้แล้ว area อันใหม่เกิดขึ้นแล้ว ไหนคือห้องใหม่ <gasps> นี่ห้องใหม่ โอ้ my god นอกจากที่นี่จะเป็นออฟฟิศแล้วยังเป็น ที่ทดลองมนุษย์ด้วย ดูดิมีเครื่องสแกนโอ้โหเกลียวไปเกลียวมา ฉันยังไม่รู้เลยว่าที่นี่มันมีอะไรบ้าง ตรงนี้มีเป็นขยะที่มันติดเชื้อนะ แล้วก็ฝั่งนี้มีเครื่องอะไรสักอย่างอ่ะฉันไม่รู้เลย อุ้ยเซลล์เชื้อโรคที่เขาวิจัยกันมา ตรงนี้มีเลือดด้วยเหรอ หลอดทดลองนี่มีเลือด โอเคคิดว่าเราอาจจะต้องดูอันนี้ก่อนมั้ง ในออฟฟิศของเราอ่ะมีห้องแลบวิทยาศาสตร์ด้วยนะมันน่าจะเอาคนมาทดลองแน่ๆ
รอ
มันน่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อของมันก็ได้นะ
เฮ้ยรีบไปทำงานเถอะนะพรุ่งนี้ลูกค้าบอกให้ส่งงานตอนเที่ยงครึ่งนะ
ฮะ มีรหัสผ่านอีก1 2 3 4 5 6 7 7ตัวเหรอ นี่มันบ้าไปแล้ว แป้งคิดว่านะคะอโนมาลีน่าจะเอ้ยอ๋อห้องนี้ห้ามเข้าแล้วอะ ห้องนี้ห้ามเข้าแล้วแสดงว่าเป็นห้องนี้อย่างเดียวใช่ไหมเราต้องมาหาเฮ้ย เฮ้ยหนอน ไอตัวนี้แหละปรสิต อุ้ยตายเลย แสดงว่าถ้าเจอหนอนห้ามไปยุ่งเด็ดขาดห้ามไปแม้กระทั่งจับ เฮ้ยมัน เฮ้ยมีผ้าใบด้วยแฮะ ห้องวิทยาศาสตร์ปลอมเป็นผ้าใบเหรอเฮ้ยอันนี้ <laughs> ตลกดี อันนี้ตลกอ่ะเอ้ยหรือว่าเราเข้าไปได้ บรึงเฮ้ยนี่ไงเราเข้าไปได้ <gasps> เลข2คือสีเหลืองโอเค จัดไป สีเหลืองเลข2รอบนี้ หวังว่าจะไม่มีอะไรแปลกๆแล้วนะ ไม่มีปรสิตใช่ไหมโอเค ไม่มีปรสิต เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย ข้างบน
ช่วยด้วยปรสิตมันกินฉันแล้วช่วยด้วย หลอดผ่านขึ้นเลข6
อ๋อเฮ้ยมันโดนปรสิตกินจริงๆทุกคน ดูดิไอ้ตรงแขนซ้ายมันเหมือนโดนงาบอะ
อย่าเข้ามายุ่งกับอาหารฉันไม่งั้นแกโดนงาบ
เลข6คือสีแดงโอ้เยี่ยมขาดแค่4ตัว ในห้องทดลองมีอะไรเฮ้ย ห้องทดลองมีหัวหน้ามายืนเฮ้ย ทำไมหัวหน้าหัวชี้อย่างนั้นอะหัวหน้าโดนควบคุมหรอกอ้า
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
หัวหน้านี่ฉันเอง
ไม่รู้จักใครทั้งนั้น
รหัสผ่านเลข8คือสีขาวโอ้ยเจอรัวๆเจอรัวๆ <laughs> บ้าอะไรเนี่ย โอ้เกือบลืมรหัสผ่านเลย หุย jump scare น่ากลัวมาก เฮ้ย นี่ทุกคนข้างๆตรงนี้มันมี ตัวอย่างหลอดทดลองด้วยอ่ะ นี่ไงได้ตัวอย่างหลอดทดลองมา1อัน ฮ่าฮ่าคอยดูเถอะพอฉันออกไปจากที่นี่ได้เมื่อไหร่นะฉันจะบอกเลยว่า ในออฟฟิศนี้มีการทดลองกับมนุษย์เกิดขึ้น เอ้ย เฮ้ย ทำไมมันบรรยากาศมันดูมืดมนจังวันนี้ โอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ย ลาก โอ้โห เหมือนปรสิตที่เขาได้ทำมาคือตอนนี้มันกลายเป็นเฮ้ย
หายา หายารักษา
เข้าใจแล้วจะหานี่ไงมันมีอันนี้นึง เฮ้ยมันเจริญเติบโตแล้ว จากก่อนหน้านั้นมันเป็นแค่หนอนตอนนี้มันมีเหมือนเป็นรากชัยออกมางั้นพวกนี้ก็คือเป็นตัวมันหมดเลยดิ หัวหน้ายังชิวไม่รู้เลยว่าในห้องนั้นมีอะไรเกิดขึ้น ไป ได้หลอดทดลองสีเขียวมาเพิ่มแล้วแต่ว่ารหัสผ่านอีก3ตัวยังไม่ได้เลย ไปห้องแลบวิทยาศาสตร์นี้มันต้องมีอะไรแปลกๆเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะแล้วตรงนั้นเอกสารอะไรเพียบเลยน่ะ เอกสารที่หัวหน้าได้ทำนี่ ฉันจะควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันโดนควบคุมฉันโดนควบคุมมันเดินเข้าไปแล้วมันไม่สามารถหันได้อะฉันจะไปหายามาจากไหนล่ะ ถ้ามันอยู่ในห้องนี้แล้วก็ฉัน อ๋อเราถอยหลังเข้าได้นี่นะ ดึงเอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอ ได้ยามาอ๋อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แกต้องอยู่ที่แลบนี้
หัวหน้า หัวหน้าช่วยด้วยหัวหน้าหัวหน้าตัวหน้าหัวหน้าครับ หัวหน้า ไอเอกสารพวกนี้มันต้องคำสาปนะเนี่ยต้องถอยหลังเข้า แค่ออกจากตรงนี้ให้ได้ อุ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด โอเคได้หลอดทดลองมาทั้งหมด3สีด้วยกัน รอบต่อไปก็เฮ้ย มีต้นไม้ เฮ้ยในห้องแลบเหมือนอเมซอนเลย โอ้โห โอ้โห อย่าบอกนะว่าใต้นี้มีอนาคอนดาด้วยเนี่ย ว้าย ไอ้นี่มันปรสิตไม่ใช่เหรอ อุ้ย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  เฮ้ยเราทำไงดีเราเข้าไปในนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะสิ่งที่เราต้องหาคือยังไงเราก็ต้องหารหัสผ่าน มองไม่เห็นรหัสพวกนั้นเลยแฮะ ถ้าเดินเข้าไปใกล้ตรงนั้นอาจจะโดนปรสิตงาบขาวก็ได้นะ เฮ้ย บันทึกที่สำรวจแล้วเจอในป่าระหว่างที่เราสำรวจในป่าเราค้นพบพยาธิตัวกลมที่มีลักษณะโดดเด่นมันคล่องแคล่วว่องไวมาก เจ้าตัวนี้เนี่ยมันติดเชื้อจาก อะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งเป็นสายพันธุ์เฉพาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวพวกพยาธิทั่วไปนะมันจะเป็น host ที่ควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แต่พยาธิตัวกลมตัวนี้มันจะค่อยๆหาสิ่งมีชีวิตแล้วก็เผยแพร่ปรสิตใส่ลงไปเป็นพวกแบบเชื้อรานะไปยัง host ใหม่ซึ่งความน่ากลัวของมันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันชอนไชเข้าไปในตัวคนแล้วมันจะเหมือนสิงอยู่ในร่างเราแล้วก็ใช้ชีวิตไปร่วมกันกับเราเลยอะแต่เกมนี้ทำดีมากเลยอะ คือมันมีหลายอย่างมากให้พวกเราแบบค้นหา ไปไปไป เฮ้ย deadline deadline เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะหารหัสผ่านได้ยังไงในเมื่อถ้าเราเข้าไปในห้องนี้แล้วเรา จะแบบ เอ้ยหรือว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะไม่ตายถ้าเราไม่อยู่ในเส้นเราจะไม่ตาย ตรงนี้ก็มีเส้น ตรงนี้พักหายใจได้ มีทางให้เราไปฝั่งนู้นน่ะ พักในห้องก่อนพักในห้องก่อน เหมือนตรงนั้นจะมีอะไรให้เราชี้ไปฝั่งนู้นนะทุกคนแปลว่ามันต้องมีเรื่องสำคัญแน่นอนอะ ปึ๊บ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  ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ แล้วเราเดินมาตรงนี้ทำไมอะ เฮ้ย สีม่วงคือ5โอ้ มันให้เราผ่านเส้นตายมาเพราะว่าเราจะต้องมาเอารหัสผ่าน เยี่ยมขาดอีกแค่สีฟ้าเท่านั้น สบาย สบายมาก เฮ้ย ทำไมมันมีความรู้สึกเหมือน เหมือนหนังผีเลยแฮะ ฮัลโหล อันนี้เส้นอะไรสีแดงๆ ฮัลโหลเพื่อน หนีเปิดประตู อ๋อ นี่ มันเขียนอยู่ว่าตรงนี้เราสามารถขึ้นได้เหรอ เดี๋ยวนะ ต้องรอให้หนอนมาก่อนแล้วจากนั้นเราเลข6ไอ้ สีฟ้าคือเลข6โอ้ yes เปิดล็อก area อันสุดท้าย หัวหน้า area สุดท้ายอยู่ไหนครับหัวหน้า
แล้วฉันจะไปรู้แกไหมอ่ะ
เอ้า หรือว่า area สุดท้ายคือเส้นทางนี้ เฮ้ยบรรยากาศมันเปลี่ยนไป ห้องนี้มันห้องอะไรกันล่ะเนี่ย ห้องทดลองเหรอ เดี๋ยวนะ
คุณจะทำยังไงต่อไป ทำงานที่นี่ต่อกดสีฟ้า ถ้าอยากจะลาออกอยากจะออกจากเกมนี้ให้กดสีแดง
ฉันจะออกจากเกมนี้ สีแดง กดแล้วอะ ประตูทางออกเอ้ยแล้วนี่อะไรอะ นี่คือ เอาแล้วเรากินทำไมแล้วเรากินทำไม อุ้ย โอ้โหอ้วกเป็นหนอนด้วยออกดีกว่าจ้า ออกดีกว่าจ้าแล้วนี่คืออะไรโอ้รายงาน ฮะมีรายงานของฉันด้วยเหรอแม็กเอเคอร์แมนตัวอย่างทดลองสรุปแล้วตัวฉันเอเคอร์แมนไม่สามารถทำการปรับตำแหน่งได้สมบูรณ์แม้ว่าจะฝังหนอนในสมองแล้วแต่ผู้ป่วยยังมีความสามารถในการรับรู้โดยอัตโนมัติมีพฤติกรรมในการตัดสินใจอ๋อคือไอ้หนอนมันควบคุมฉันไม่ได้ เขาไม่ยอมแพ้และมีการต่อต้านมาตรการในการปรับตำแหน่งมาตรฐานทั้งหมด สุดท้ายผู้ป่วยถูกตัดสินว่าไม่เหมาะสมที่จะเข้าร่วมต่อ เราตกใจที่ดูเหมือนว่าเขาจะสนุกสนานแล้วก็ขำด้วย หนอนสมองจะลบความทรงจำทั้งหมดถ้าคุณออกไปจากสำนักงานนี้ ดีฉันไป ลาก่อน ลาก่อนสำนักงานบ้า อย่าเจอกันอีกเลย bye bye ออกได้จริงปะ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ หุย และแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับออฟฟิศแปลกๆค่ะทุกคน Office After Hours นะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะบอกว่าแป้งเนี่ยยังเล่นไม่ครบนะคะ ยังมี anomaly อีกเยอะมากๆเลยนะ รอให้ทุกคนเนี่ยมาเก็บกันนะคะ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์คลิปนี้แล้วคอมเมนต์บอกแป้งด้วยว่าอยากดูเกมอะไรต่อไปนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย